สวัสดีครับ เชื่อว่า สุขสุดท้าย หวังได้พบ คือความสุข ความสงบ ไม่วุ่นไหว อยู่สันโดษ สมถะ ชำระใจ อยู่ อย่างไทยไร้พันธะ ลดละวาง เชื่อว่าคน อายุมาก ย่อมอยากพัก อยู่เป็นหลัก เป็นฐานเพื่อสารสร้าง เพื่อลูกหลานเดินได้ ไปถูกทาง และยินยอมปล่อยวางอย่างจริงใจ เชื่อว่าอายุวัยให้ข้อคิด สิ่งที่ผ่านถูกหรือผิดเป็นไฉน จะไม่ปล่อยให้ยุ่งยากจนจากไป เป็นปัญหาคาใจไม่แก้กัน อยากอย่าอยากได้อยากมีดีที่สุด ทุกที่มีก็จะหยุดตามความฝัน อย่าถือโทษโกรธใครให้สำคัญ โกรธได้ก็เท่านั้นมันร้อนรน อย่าลุ่มหลง ปลงปล่อยให้เสียศูนย์ ทำให้ใจเต็มด้วยมูลที่คุณคัก เพราะตัวอยาก กดดันใจให้วกวน เลยบีบคั้นกำบันตนจนเสียใจ แต่ก็มี พวกแปลก คิดคิดแหกคอก ทุกทุกวันเหมือนจนต่อหลอกออกไม่ได้ ก็จำเป็น ต้องจนตรอกช้ำชอกใจ อยู่ต่อไปในวังวน คนมีกรรม กลกรออนไลน์ ครูเล็ก ลำปาง เป็นผู้คิดนะครับ ก็ความสุขในบั้นปลายชีวิตเนี่ยความสงบดีที่สุด นะครับ อย่างผมเนี่ย ก็ปลีกวิเวกเห็นไหมครับอยู่ท่ามกลางสมทุมพุ่มไม้นะครับ เนี่ยบรรยากาศดีๆล้อมรอบนะฮะ หน้าเป็นน้ำหลังเป็นภูเขานะสบายใจ สวัสดีครับขอให้มีความสุขทุกคนนะครับสงบสงบไว้ทำใจร่มๆครับ